อันนี้กรมประชาสัมพันธ์ก็ไม่ขัดข้อง เพราะว่าเอกชนก็ต้องอยู่ได้ ภาครัฐก็จะต้องอยู่ได้นะฮะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่วันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ทดลองออกอากาศมาแล้วเนี่ยก็ 11 News 1 ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้น จนขณะนี้ผมคิดว่า ในสื่อ โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ ก็ในฐานะกรมประชาสัมพันธ์ก็ ค่อนข้างชื่นชม แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้เปิดแถลงข่าว เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนปี 47 นะคะ
ครับ หลังจากนั้นไม่
ค่ะ
ถึงปีนะฮะ คุณทักษิณชินวัตรก็สั่งปิด
ค่ะ
11 News 1 พอสั่งปิด 11 News 1 แล้วเราในฐานะซึ่งเราลงทุน
ค่ะ
มีทั้งห้องมีทั้งสตูดิโอมีทั้งพนักงานกองบรรณาธิการมีทั้งรถข่าว ซึ่งเราเป็นคนผลิตรายการแล้วก็ส่งให้เขาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องตัดสินใจ 2 อย่างผมในฐานะซึ่งเป็นผู้บริหารผมก็ตัดสินใจว่าข้อที่1เราจะปิด สถานีเราเลยหรือเปล่า
แล้วก็ตกงานกันไป
ทุกคนคุณแอนก็เอาเงินชดเชยไปทุกคนก็เลิกกันไปเงินชดเชยไม่พอจ่ายเป็นก้อนก็ทยอยจ่ายเป็นเดือนคืนไปให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมกลับเลือกเอาอีกเส้นทางหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือผมตัดสินใจที่จะทำรายการ เนื้อหาเป็นช่องข่าวคือช่อง News One
ค่ะ
แล้วส่งเป็นสตรีมมิ่งออกไปที่ฮ่องกงเพื่อขายรายการนี้ให้กับบริษัทผมไปวิ่งเต้นบริษัทที่ฮ่องกง
ค่ะ อืม
เขาสนใจที่จะซื้อรายการข่าวแล้วก็ยิงขึ้นดาวเทียมแล้วก็ออกมานะฮะผมตัดสินใจทำเพราะอะไร
อ่า
เพราะข้อที่หนึ่งผมเชื่อในวิชาชีพนี้ข้อที่สองที่สำคัญมากๆผมไม่ต้องการให้พนักงานผมตกงาน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็สู้มาตลอดจนกระทั่งเงินทองก็ไม่มีก็ยังสู้มา เพียงเพราะว่าเราเชื่อในวิชาชีพนี้และอีกประการหนึ่งคือ เราไม่ต้องการพนักงานเราเดือดร้อน ทีนี้ถ้า itv เนี่ยเขามีจิตใจเหมือนผมเขาก็สามารถจะทำได้
ค่ะ
แต่เขาไม่สนใจเขามองว่าในขณะนี้ itv เป็นเพียงเกมเกมหนึ่งครับคุณแอนเป็นเพียงเกมเกมหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลอันนี้ไงผมถึงบอกข้อแตกต่างระหว่างเทมาเซก
ค่ะ
itv กับทาง astv เนี่ย กรณีไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวของเราสู้ทุกอย่างเพื่อให้พนักงานเราอยู่ได้
ค่ะ
และเราไม่เคยไปเดินขบวน
<laughs> ค่ะ
เรียกร้องใครทั้งสิ้น คุณแอนอยู่ที่นี่คุณแอนจำได้ใช่ไหมผมบอกว่า เราจะทำงานจนกระทั่งเราไม่มีเงินที่จะทำ
ค่ะ
แล้วเราก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายจากกันไปใช่ไหมคุณแอน
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยเลยฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย itv เนี่ยพูดถึงคุณคอ shin ขอบมีฐานะที่มั่นคงกว่าผมเป็นล้านล้านเท่า มีเทเมเซกเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาครวยกว่าผมเยอะมากเขาเห็นคุณค่าพนักงานนี้หรือเปล่า เขาไม่เคยเห็นนะฮะทำไมผมก็ถึงสงสัยว่าทำไมผมอยากจะเรียกร้องผมอยากจะเรียกร้องให้กับพนักงาน itv ว่าทำไมพนักงาน itv ไม่ออกแถลงการเรียกร้องกับเทมาเซกในการดูแลพนักงานบ้างล่ะ ใช่ไหมแทนที่จะรับแค่เงินเดือน3เดือน6เดือนก็บอกสิว่าเทมาเซกต้องเรียกร้องดูแลพนักงานเรามีพนักงานที่ทำโทรทัศน์เก่งมากในสายตาของคุณหญิงทิพวดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่มีใครเก่งเท่ากับทีมนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นให้เทมาเซกทำโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมสินะฮะมีคนไทยในอเมริกาตั้งเป็นแสนๆคนในออสเตรเลียนะฮะหรือทำข่าวจากเมืองไทยในลักษณะเป็น
อ่า ค่ะ
TGN Thai Global Network ก็ได้ใช่ไหมคุณแอนยิงออกไปเลยบอกว่าไม่ต้องให้คนไทยดูก็ได้ยิงไปที่ออสเตรเลียไปทางยุโรปไปทางอเมริกาก็ย่อมทำได้เหมือนกันถูกไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
คืออย่ามามองว่าคือตอนนี้กลายเป็นว่า shin ขอบเทมาเซกมอง itv เป็นประเด็นทางการเมืองทีนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยท่านพลเอกสุรยุทธ์ท่านนายกเนี่ยท่านถูกหลอก ผมไม่รู้ว่าใครไปหลอกท่าน
ค่ะ
ว่าเอามาแล้วก็มาต่อเนื่องได้
อ่า
ง่ายๆทีนี้ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะผมพูดไปแล้วเนี่ยผมเตือนไปแล้วผมเตือนว่าทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณ ไตรภพท่านออกมาพูดผมก็เห็นใจท่านนะฮะคือวันนี้เอาพวกดาราเดเรอมานั่งร้องห่มร้องไห้
ค่ะ ผู้ผลิตรายการ
ผู้ผลิตรายการมาร้องห่มร้องไห้กันใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยวันที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยตัดสินออกมาแล้วว่าต้องจ่ายแล้วก็ itv มีแนวโน้มจะไม่จ่าย
อืม
ไม่มีปัญญาจ่าย
ค่ะ
ปัญหานี้เป็นปัญหาผู้บริหาร itv ซึ่งคุณไตรภพควรจะรู้เพราะคุณไตรภพก็เป็นผู้บริหาร itv คุณไตรภพต้องรู้
อ่าค่ะ
ว่าเทมาเซกเขาจะเอาไง itv ต่ออย่างน้อยคุณไตรภพต้องคุยกับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลต้องคุยกับคุณ
ค่ะ
ทรงศักดิ์
อืม
ต้องคุยว่า itv สรุปแล้วจะจ่ายไม่จ่าย
ค่ะ
ถ้าไม่จ่ายก็ต้องบอกผมแจ้งผมจะได้ไปแจ้งผู้ผลิตรายการคนอื่นเขาให้เขาเตรียมตัวไว้
แจ้งอ่าค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีข่าวนี้ออกมาก็แสดงว่าข้อผิดพลาดอยู่ที่ผู้บริหารสูงสุดของ
อื
itv ต้องการจะทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องการเมือง
ม ค่ะ
ข้อที่2คุณแอนจำได้ไหมว่าตอนที่คุณไตรภพเข้ามาเนี่ยหุ้น itv ถูกปั่นขึ้นมาเป็น10กว่าบาท
ค่ะ
ร่ำรวยกันอย่างมหาศาลพันพันล้านร้อยล้านพันล้านผมไม่รู้ว่าใครรวยแต่เวลาเขารวยกันเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าเงินนี้ต้องแบ่งให้ประชาชนแต่พอมาวันนี้เขามาบอกว่า เป็นโทรทัศน์ของประชาชนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมทีนี้พอคุณไตรภพออกมาแบบนี้เนี่ยคำถามมันก็มีต่อไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย พนักงาน itv ไม่มีสิทธิ์รู้เลยเหรอจากผู้บริหาร itv
อืม
ว่าผู้บริหารสรุปแล้วจะปิดหรือไม่ปิด
ค่ะ
ถูกไม่ถูกรอจนวินาทีสุดท้ายเหลือประมาณอีกสัก15วัน
อ่า ค่ะ
พวกนี้หรืออีก30วันพวกนี้ค่อยเดินขบวนหรือค่อยไปเรียกร้องกัน นะฮะ คือที่ผมค้านเนี่ยผมไม่ได้ค้านเรื่องอะไรนะฮะ ผมค้านอย่างนี้ฮะ รัฐบาลนี่นะฮะแจ้ง itv มาแล้วเนี่ย75วันนะ ให้เรียก รีบมาจ่ายเงินซะ
อ่า
ถ้าไม่จ่ายคืนก็จะยึดสัมปทาน
คือขีดเส้นตายไว้เรียบร้อยค่ะอ่า
45 วันก่อนแล้วบวกอีก30วัน
ค่ะ
75วันนี้ต้องถือว่าแจ้งล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะ
2 เดือนครึ่งคุณแอน
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นจะมาตำหนิไม่ได้จะมาบอกว่าไม่มีการแจ้งเนี่ยอันนี้คือความจริงอีก
อืม อ่า
50% ซึ่งทางพนักงาน itv พูดไม่หมด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณแอนเมื่อคุณแอนดูอย่างนี้แล้วคำถามก็มีว่า จุดประสงค์ของพนักงาน itv ที่ออกแถลงการออกมาเนี่ยมีหลายข้อ
ค่ะ
ผมจะเอาเฉพาะข้อใหญ่ๆคุณแอนหรือคุณแอนมีข้อไหนบ้างไหมที่อ่านแล้วจะถามผม
ค่ะ
ข้อแรกก็คือว่า
อ่าค่ะ
itv เป็นของประชาชนผมชี้แจงแล้วว่า itv ไม่ใช่ของประชาชน itv เป็นของเทมาเซก
ค่ะ อืม
ข้อที่2เขาบอกว่าไม่ควรให้จอมืดเพราะว่าเป็นกิจการซึ่งจำเป็นต้องเสนอข่าวสารข้อมูล อันนี้ผมพูดมานานแล้วคุณแอน
เขาบอกว่ามันเป็นการบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานค่ะ
การบริการสาธารณะไม่ใช่ขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
การบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานคือน้ำประปา
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ค่ะโทรศัพท์
รถเมล์ โทรศัพท์นะฮะถ้าหากผมเคยพูดมาแล้วเมื่อสองสามวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่าถ้าหากเขายกเลิกสัมปทานรถเมล์ในกรุงเทพ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าของสัมปทานเดิมต้องหยุดทำ
ค่ะ
และให้รอให้เจ้าของสัมปทานใหม่มาทำในขณะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะอนุญาตให้สัมปทานเดิมเนี่ยทำต่อไปก่อน
อืมจนกว่าจะได้รายใหม่อ่า
จนกว่าจะได้เจ้าของใหม่ เพราะว่ากิจการสาธารณะขั้นพื้นฐานนั้นกระทบกระเทือนต่อประชาชน
ค่ะ
ข่าว itv ไม่ได้กระทบกระเทือนต่อประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
แล้วถ้าเราจะพูดกันด้วยความสัตย์จริงนะ
ค่ะ
แล้วพูดอย่างตรงไปตรงมาผมอยากให้พนักงาน itv รวบรวมสติ อย่าใช้มิจฉาทิฏฐิ พนักงาน itv ต้องยอมรับ ว่าในยุคของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาเนี่ย6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพนักงาน itv รายงานข่าวเกื้อหนุนระบอบทักษิณมาตลอด
อืม
เกื้อหนุนระบอบทักษิณมาตลอด
ค่ะ
แม้กระทั่งหลัง 19 กันยายนที่มีการยึดอำนาจแล้ว itv ก็ยัง ประพฤติตน แปลกแยกออกไป
อืม
โดยที่พยายามจะส่งเสริมสนับสนุนข่าวของคุณทักษิณชินวัตรตลอดเวลา
ค่ะ
อันนี้พนักงาน itv ต้องยอมรับ
อ่า
นะฮะ ข้อเรียกร้องระหว่างพนักงาน itv กับทาง astv ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ในขณะซึ่งเราเนี่ย ประกาศจุดยืนของเราชัดเจนว่าเราไม่เอาระบอบทักษิณ
ค่ะ
เพราะเราเห็นระบอบทักษิณไม่ดีตรงไหนแต่พนักงาน itv ไม่เคยพูดว่ายืนข้างทักษิณ
ค่ะ
แต่กลับทำข่าวทุกประเภทเพื่อสนับสนุนระบอบทักษิณมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพนักงาน
ค่ะ
itv มีความจริงใจแล้วก็กล้าพอที่จะเผชิญความจริงตรงนี้พนักงาน itv จะต้องบอกกับตัวเองเหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวสาระของ itv แทบจะไม่มีความหมายเลย
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีความหมายก็ไม่ใช่กิจการสาธารณะ
ค่ะ
มันมีช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ช่อง11ซึ่งออกประจำอยู่แล้ว
ไม่ได้หมายถึงบ้านนี้เมืองนี้มี itv ช่องเดียวนะคะ
ไม่ได้หมายถึงคือพรุ่งนี้ถ้าไม่มี
ค่ะ
itv ออกมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนจะไม่มีข้าวกิน
ค่ะ
หรือว่าตื่นมาแล้วจะไม่มีลมหายใจอันนี้เป็นการพูดความจริง ไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำพูดความจริงแค่ 5% อีก 95% นั้นไม่ใช่ความจริงอันนี้ผมต้องขอเตือนสติพนักงาน itv นะคือแถลงการพนักงาน itv นะคุณแอน
ค่ะ
ถ้าผมเป็นพนักงาน itv ผมจะระวัง ระวังตรงไหนมาตรงแถลงการตรงนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะไปมัดตัวเองนะ เมื่อเหตุการณ์มันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเรื่องราวมันสงบแล้วพอหันมามองย้อนหลังแล้วทุกคนจะอายนะ
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะอาย
อ่า
หลายคนที่อยู่ในวงการสื่อยังสงสัยเลยว่าพนักงาน itv ที่ทำงานสื่อเนี่ยมีจิตใจเป็นสื่อหรือเปล่า
อืม
ผมเกิดมาหนังสือพิมพ์สมัยก่อนคุณแอน หนังสือพิมพ์โดนนายทุนสั่งปิด
ค่ะ
หนังสือพิมพ์โดนหนังสือพิมพ์นายทุนเจ๊ง